เป็นรุ่นนี้นะครับ ตัวเลเซอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟรถนะครับ นี่ มีขาตั้งแถมมาด้วยนะครับ คือขาตั้งนะครับ นี่ก็คือ ปุ่ม โหมดแรกก็คือจะเป็นโหมดปิดนะครับ อันที่สองจะเป็นสีแดงกับสีเขียวนะครับ อันที่สามจะเป็นแค่สีเขียวอย่างเดียวนะครับ จะเป็นเลเซอร์เส้นนะครับ อันนี้เป็นปรับ auto กับตามเสียงเพลงนะครับ อันนี้ปรับความเร็วความช้านะครับ นี่ครับ ผมจะทดลองให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรูระบาย ลมครับ พัดลมระบายลมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันแรก ถ้าผมปรับ auto นะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าปรับปุ่มที่สามจะเป็นแค่สีเขียวอย่างเดียวแบบนี้นะครับ อันที่สองจะเป็นแดง หนึ่งจะปิดแบบนี้นะครับ อันนี้ปรับความเร็วนะครับ ความเร็วความช้า นี่คือ